ไปเดินลงสระ มา
ลงไปเลยลูก
ไปดูมาสระนู้นสระนู้นไปเดินไป
เปลี่ยนหน่อย
อืม
เปลี่ยนหน่อย
อืม
สระน้ำเพิ่งเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมลูก
อ่ะลงเลย ลงเลย ลงเลยลงเลย มาปล่อยแล้วนะมาปล่อยแล้วนะ
เดินเลยลูกน้องณัฐเดินเลยลูก
มาปล่อยแล้วนะ มาปล่อยแล้วนะ โอ้โหโอ้โห ลอยมาหาม่าเลยมาหาม่าเลย
ปิดปากไว้ลูกปิดปากไว้
หุบปากอะ
ปิดปากไว้
หุบปากวะ หุบปาก พี่ขาชูมือ ชูมือลูกชูมือ ชูมือลูก ถึง
ว่ายมาหาม่าอีกลูก
ว่ายมาหาม่าเลยว่ายมาหาม่าเลย
ปิดปากไว้ลูกปิดปากไว้
เก่งมากเก่งมาก
เดินออกไป เดินออกไปลูกก็เดี๋ยวว่ายมาหาม่าอีก
ว่ายมาหาม่าเร็วมาหาม่ามา หาม่ามา มาหาม่าเร็ว นอนสิ
นอนหงายว่ายน้ำ ตีขาลูกแขนตีด้วยลูก เอาขาลงเลยลูก
เอาขาลง
ไม่ต้องกลัวลูกขาลงเลย
ขาลงไม่ได้เลยพี่
ว่ายกลับมาหาม่าลูกว่ายกลับมาหาม่า
มาหันหน้าทางนี้ลูก กลับมาหาม่าเร็ว เร็ว เร็วลูก นอนว่ายที่นอนว่าย
ปิดปากไว้ด้วยลูกปิดปากไว้ อ้าวจับกล้องโกเหรอ คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้จับกล้องโกคนนี้ดีกว่า อันนี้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 คนนี้คนนี้น้องณัฐว่ายตามมาน้องณัฐว่ายตามมาปิดปากด้วยลูกปิดปาก เดี๋ยวน้ำเข้าปากลูกปิดปาก เก่งมาก แน่ไหนแน่แกล้งไออีกแล้วแกล้งไอ ร้ายจริงๆอ้าว